ทำไมกิยูเขาถึงคิดค้นปราณวารีกระบวนท่าที่ 11 ผิวน้ำสงบนิ่งขึ้นมาได้ ทั้งๆที่ตัวเขาไม่มีความมั่นใจและความเชื่อใจในตัวเองเลย เรื่องนี้มีการหยอดคำใบ้เอาไว้อยู่นะคะ ในดาบพิฆาตอสูรไกเด้นที่วาดโดยอาจารย์เลียวจิ และเนื้อเรื่องโดยอาจารย์เคโคโยฮารุผู้แต่งดาบพิฆาตอสูร หลังจากซาบิโตะตาย กิยูที่คิดว่าตัวเองด้อยกว่าซาบิโตะจึงพยายามอย่างหนักเพื่อไล่ตามความแข็งแกร่งของซาบิโตะค่ะ เขาได้ไปขอคำปรึกษาจากอาจารย์ของเขาว่าทำยังไงดีถึงจะแข็งแกร่งขึ้น โดยปู่อุโรโกะไดกิได้ให้คำแนะนำกับเขาว่า การจะใช้ปราณวารีได้อย่างเชี่ยวชาญนั้นจำเป็นจะต้องเพ่งกระแสจิตรวมปราณอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา และอธิบายให้กิยูนึกถึงภาพของผิวน้ำเอาไว้ในใจตลอดเวลา พร้อมกับควบคุมจิตใจให้สงบนิ่งเยือกเย็นดังผิวน้ำในสระกระจก มันจึงทำให้กิยูบรรลุแตกฉานในปราณวารีอย่างลึกซึ้ง จนประยุกต์กระบวนท่าที่ 11 ขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ